สวัสดีครับพี่ต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการเม้นก่อนเข้านอน
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าไอ้สองอ่ะคอนเซปต์ของ เอ็ม วี นี้คือเพราะการได้เป็นตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่า
อุ๊ยอันนี้เลิศเลิศ
ใช่เป็นวงเขาเรียกว่าวงเพื่อชีวิตทีเนี้ยซิงเกิลเนี้ยเป็นซิงเกิลหนึ่งที่เขาเหมือนอยากจะส่งเสริมคอนเซปต์ตรงนั้นอะเขาก็เลยชวนพี่เบนชลาทิศแล้วทีเนี้ยบูมขึ้นมาเพราะว่า The Voice All Star อ่ามีน้องตะใช่ไหมตะกับใครนะที่เขา battle กัน
อ๋อตากระเต่าอ๋อเพลงนั้นเหรอ
ใช่ อ่าเพลงนั้น
เอ้า
จริงแล้วคือลองคือเราคิดดูว่า original เป็นวงเพื่อชีวิต
เอาเหรอแต่ว่าเวอร์ชันตากระเต่าก็ขนลุกแล้วนะฉันดูมาอยู่
เออ เออได้ได้แต่ฉันยังไม่เคยดูเวอร์ชันตากระต่อเลยนะ
อ้าวอ่ะ
อ่าเดี๋ยวดูกัน
อ๋อ original คือคือของไททศมิตร
ใช่สร้างขึ้นมาจากเรื่องราวจริงๆของเพื่อนเขาที่เคยเรียนในคณะตอนมหาวิทยาลัยเอ้ยน้องๆชื่อพี่จ๋าย
อ่าเออใช่ใช่
อ่าพี่จ๋ายพี่จ๋ายเขาบอกรายการอะไรอ่ะ
The Wall Song ไง
เอาหรอ
ร้องข้ามกำแพง
เอาจริงวะ
เออรอบหนึ่งอุ้ย
เอาไปดูกันเลยกับไอสองนะครับของวงไททศมิตร featuring กับพี่เบนชลาทิศครับผม
อ่า ขนลุกอ่ะรอละ
อ่า
ไอ้สองมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมาย
เออ
อ๋อย
คล้ายคุณผู้หญิง
เป็นเวอร์ชั่นแบบร็อกเลยอ่ะ
ไอ้สองมันแสบสะดิ่งก็เพราะความจริงไอ้สองมันไม่ได้เป็นผู้ชาย
ลูกสาวลูกสาว คิดถึงพวกแบบ
แต่เกิดในครอบครัวที่พ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลเหมือนคุณตาและคุณยายจะทำยังไงได้
โฟกโฟกอะเพลงโฟกอะ อ๋อ อ่
อ๋อ
มันไม่ใช่มันไม่ชอบก็สองนั้นอยากแต่งหญิง
าอยากผมยาว เฮ้ยสองนั้นอยากแต่งหญิง
เวลาว่างๆเปิดดูนางงามที่เขาประกวดกันในทีว
แอนชิลี
ี
เออ
แอนนาเสือ
คิดว่าบางท
อุ๊ยี
อาจมีบางวันที่เราได้มงลงดังนางงาม
อ่า
อ่า
แต่ถูกไม่ดีพอผ่านมาเห็นถามว่า
พอไม่พอไม่ปลื้ม อืม
ไอ้สองทำไมมึงต้องดูนางงาม เออผมชอบอยากได้เมียเหมือนน้ำตาล
มัน feel ตลกร้ายเนาะ
เออมันแบบ
เหมือนแนทเหมือนมาริยา
เศร้านะ
ก็ใจเรียกร้อง
โอ้ยใช่
อุ้ย
สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
เพลงนี้แหละ โอ้ยขนลุก
เข้าใจบ้างไหม
โอ้ห้องน้ำยังต้องมีแบบไม่มีเพศเราอะ
เออแบ่งเพศ
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง
เราอยู่ตรงกลาง สุขสันต์วันเกิดพ่อก็คือให้
ถึงใครจะ
พอซื้อแต่
ชื่อทหาร
มองก็ตัว
ทหาร
ให้
เราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง
ของแม่ปะ
เออไม่แคร์ไม่สนเพราะว่านี่คือความ
ตู้แม่
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่
จริงอ๋อตัวแม่เหรอ
อืม
ใจเรา
มีแคททูน่าเกย์นะ
ขโมยเสื้อผ้าแม่มาใส่ดูและคิดว่าเดิน
อู้ เลิศ เออเออ
โอ้ย
อยู่บนรันเว
เออเอ
เอ
ย์
อ
อคนนั้นเป็นนางงาม
ไม่เคยเกเรตั้งใจเราเรียน
ความฝันเขาอะเนาะ
นึกว่าผมก็
แค่เพียงไม่อยากจะเป็นผู้ช
ถ้าคนหนูก็ต้องอย่างเงี้ย
โอ้แต่พ่อแม่ก็แอบ
าย
feel แบบอ้าวทาเล็บให้
อ่า
พอบอกว่า
ด้วย
แม่เปิดใจ
มึงต้อง
เออแม่แม่ใจ
กว้าง
เป็นทหาร
เปิดอยู่นะแต่พ่อแบบ
ไม่ได้ถ้ามึงเป็นมึงตายเลือกเกิดก็ไม่ได้ทำไงได้มันไม่ใช่ก็พ่อไม่เข้าใจสอง
อุ้ย
ก็ใจเรีย
โอ้ setting ดีมาก
สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
เนาะ
อ่
เข้าใจบ้างไหม
อ่าความฝันในโรงเรียนนี้
า เออ
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง
ฝันของหนูอ่ะ
อ้าว
เอาพ่อก็มาดูอยู่นะ
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แคร์ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง
ความจริง
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่
โอ้ยแม่ก็แอบแบบ
ชีวิตเราอะลูก
ใจเรา
เพราะว่านี่คือความจริงเขาบอก
อืม
อ้าว
ยามที่ไฟ follow
โอ้ยอีดอก
ส่องแส
ขนลุก ขนลุก
งฟลอลงมา
วู
อ่า
้ แม่
ถึง
เลิศ
เวลา ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง
อู้พี่เบนก็เหมือนแบบ feel ไอ้สองนะ
พี่เป็นคือไอดอลของ
อืม
ก็ใจเรียกร้อ
ความเป็นแบบหลากหลายจริงๆเป็นจุดยืนของความมั่นใจคนที่มั่นใจ
ง ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
เออแวกขน
เข้าใจบ้างไหม
โอ้ยร้องไห้โอ้ย
โอ้ยมุม
พ่อแม่ก็ทะเลาะกันอ่ะ
หัวใจฉันนั้นเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะนี่แหละความจริง จะตุ๊ดจะแก่จะชายจะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ใจู
กร
เรา
มา มายังไงแม่
ก็ใจเรียกร้อ
มันร้
เออเออเออ
ง
อง
เออ
สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย เข้าใจบ้างไหม
สวยมาก
เออมั่นใจไว้ลูก
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง
เออกรึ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 
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง
เออ เออเออ เออ เลิศ
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยัง
โอ
ไอ้
้
ไงก็ได้อยู่ที่
พ่อก็
เอาพ่อเป็นพาเลท
ใจเรา
ใช่แล้ว
ให้
ก็ใจเรียก
เรียกร้
ร้
ร้อ
อง
อง
งสองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
อุ้ย
เข้าใจบ้างไหม
เออ
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง
เออ ฟาดผ้า
เลิศว่ะ
ฟาดผ้าว่ะ
ถึงใครจะมองแต่ตัว
เลิศ
อ้าวชวนเพื่อนมาบ้านแล้ว
เราเองไม่แค่ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง
อ๋อนี่คือเขาในอนาคตเหรอ
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา
อืม
อ่า ว้าว โอ้เป็นผลงานแห่งแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยเหรอเนี่ยเพลงเนี้ยเออ
เพลง อืมเพลงดีมาก
อู้ทำขนาดทำอันนี้ยังทำเป็นแบบสีนี่เลย
อืม แอล จี เนาะ
อืม
ไอสอง
โอ้ยดีจังเลยดีจังเลย
ว้า
อ่า
วเพลงนี้นี่เอง
ไอสอง
ตอนฟังครั้งแรกในรายการก็คือรู้สึกว่าเพลงมันดีมากมันมันแสดง identity ชัดอะชอบเพลงนี้เหมือนมาก
มันดีนะที่เราเป็นอะไรเราก็ควรมั่นใจแล้วเราชอบเราเราชอบที่เนื้อเพลงมันบอกว่า
อืม
มันคือความจริง
เออชอบ
อย่างเงี้ยเออบางความจริงก็คือความจริงอ่ะความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะ
อืมขอ
แล้วแล้วเอาจริงๆอ่ะหลายคนชอบบอกว่าเป็นอะไรก็เป็นแต่ขอให้เป็นคนดีอ่ะเอาจริงๆนะเว้ย
<laughs>
ไม่ไม่ต้องไปคาดหวังของเรื่องของคนอื่น
อืม
เขาจะเป็นอะไรก็ให้เขาเป็นไปมันเป็นชีวิตของเขาเราอย่าไปคาดหวังในชีวิตของคนอื่นมากเกินไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาไม่ได้ทุกข์เพราะว่าตัวเขาเป็นอะไรนะ
อืม ใช่ใช่เลย อืม
มีแต่คนอื่นที่มาทุกข์ว่าเขาเป็นอะไร
เขามีความสุขจะตาย
ใช่
นี่ขอแชร์หน่อยย่าแชร์ ชีวิตฉันก็ตอนเด็กๆก็เหมือนไอสองเลยแบบอืมเดินใส่แอลส้นสูงแม่
จริงปะเนี่ย
เจ๊งเสื้อผ้าก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ฉันไม่ไม่มีวิกเป็น feel หัวโปกแบบนี้เลย
อ่ะ อ่าอ่าอ่า
เออแต่ว่าก็จะมีแบบสักพักหนึ่งอ่ะพ่อแม่อะไรเงี้ยชอบมาแบบมาเห็น
อ่า
เออเหมือนแบบ feel นี้เลยพอโตมาเนี่ยฉันก็แบบกล้าทำกล้าอ่ะกล้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คืองานฉันมันก็คือตัวฉัน
ไม่จริงคือคนเรามันก็คือ born this way แหละเราเรามีเรามีอ่าเรามี
ถูกต้อง
the best way ในแบบของตัวเองในในทุกๆทางอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ทำให้มัน
อืม
ตามความฝันของตัวเองอะทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขมันทำตามที่ตัวเองต้องการอะชีวิตครั้งเดียวเราอย่าไปทำตามคนอื่นเยอะอย่าไปอย่าไปคิดถึงคนอื่นให้มันมากมายอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริง ฟังเรื่องของคนอื่นมาหลายคนนะที่แบบว่าตอนเด็กๆกับกลัวนู่นกลัวนี่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกแบบชีวิตครั้งหนึ่งอ่ะมันพอมันไม่ได้ใช้มันเสียดายนะ
เออ อืม ใช่อันนี้ขอขอบคุณผลงานดีๆจาก จีนี่แลบและไททศมิตรด้วยเออ
โอ้โหดีมากมึง
ทั้งทั้งดนตรีเลยอะเราเราคิดถึงจุ๋ยจุ๋ยมาก่อนอะ
อ่า
คือแบบมันเป็นกีตาร์โปร่งตัวเดียวเอาอยู่เออ listen มาแต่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 มันมันมีแค่เสียงกีตาร์โปร่งแล้วมันดูมีความเป็น
Listen One อะไร feel นั้นใช่ไหม ตึ๊ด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 
folk มากเพลงมันแบบมันดีเลยอะเออ
อืมพอมาท่อนพี่เบนปุ๊บมันแบบ มันได้แบบโอเค
อ่าอ่า
กูจะแบบ open แล้วกูจะเปิดเผยแล้วอะไรเงี้ยมันแบบมันได้ feel ขนลุกอันนั้น
แล้วพอเขาเลือกพี่เบนมาพี่เบนคือแบบ iconic ของคนที่เป็น
อืม
แอล จี บี ที คิว พลัส ที่มีความมั่นใจ
ใช่ชีวิตพี่เบนก็คือเป็นนักร้องอ่ะก็ยังไม่ได้ open ตอนนั้นนะขนาดนั้นอ่ะฉันอยู่ในยุคที่เขาแบบการ performance ของเขาหลังจากที่เขาแบบมีความเป็นตัวเองมากขึ้นมันมันมันขนลุกมากแบบตอนนั้นเป็นไปคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่แล้วเขาไปร้องกับพี่หวาย
อ่าอ่า อ่า
แบบช่วงแบบตอนนั้นเขาแบบ open สุดๆแล้วแบบอืมไม่เนี่ยแหละแม่กู
เออเลิศ
เออที่กูฟังมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเออแล้วอยากบอกว่าเวอร์ชันที่เต๋ากะตะเอามาร้องใน
อ่า
The Voice All Star มันมีความเป็น inner ของแบบพวกพวกเราจริง
เต่าก็
ก็ใจเรียกร้อ
ว้า ว
ง
ๆขนลุกไหมล่ะมึง
เต่าไม่ได้อยากเป็นผู้ช
อ่า
กร
า
ู
ย เข้าใจบ้างไหม
กรู ม่วนม่วน
หัวใจของตามันเป็นผู้หญิง
โอ้หัวใจของตา
เหมือนดูหนังสองเรื่อง
อ๋อตะเพลงมันเป็นสอง
อืม
ใคร
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิงอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเอง
จะ มอง แต่ตัวเราเอง
ใช่
ไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง
ฉันว่าต้องมีถอดเสื้อ
จะตุ๊ด จะเก
มันปิดไม่มิดอะกลัวฟองมันพุ่งออกมาแล้วอะ
จะชา จะยิง
<laughs> มันแอบมีความแบบแอบแอบนิดนึงไง ความอยากสวยแต่เด็กอ่ะ
ยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา
ว้าว อ่า
ย่า
ว้า
พี่สาวพศ
ว
ไอ้สองมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมายหลายคนผู้หญิง
ว้าว
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ยังไงไอ้สองมันแสบสนิท ก็เพราะความจริงไอ้สองมันไม่ได้เป็นผู้ชา
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ย
เก่ง
อ่ะอ่ะ
แต่เกิดในครอบครัว
มากเอาจริงเสียดาย
เสียงดีมาก
ที่พ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลเหมือนคุณตาและ
จริง
จริงๆ The Voice All Star คือเหมือนทุกคนเป็นศิลปินอยู่แล้วอะ
คุณ ยาย จะทำยังไงได้มันไม่ใช่มันไม่ชอบคนสองนั้นยาก
เก่งกันหมดเลยแล้วแบบไม่อยากให้ถึงรอบ battle เลยอ่ะแบบเสียดายใครต้องออกไปสักคน
ก็ใจเรียกร้อ ง สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชา
อ่ะอ่ะ
ยเข้าใจบ้างไหม
ว้าว อ่า
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญ
โอ้ยเลิศ
ิงถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะ
เพลงชาติ
เรา
ว่านี่
ใหม่
นี่แหละคือความจริง
แหละคือความจริง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา
ว้าว
อืม
อันนี้คือท่อนพี่เบนถูกไหม
ก็ใจเรียกร้อ
สีเสื้อเรมอนเนตมาก
ง ฉันไม่ได้อยากเป็น ผู้ชาย
โอ้ย inner หน้าแบบโอ้ย
เออ
เข้าใจ บ้างไหม หัวใจฉันนั้นเป็น
อืม
ผู้หญิง
ร้องมาจาก inner ของจริงแบบ
อุ้ย inner หน้าน้ำในตาดีมากอะ
อืม
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเอง ไม่แค่ไม่สน เพราะนี่แหละความจริง จะตุ๊ด จะเกย์จะชายจะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ใจ เรา ก็ใจเรียกร้องใจมันเรียกร้องไม่ได้อยากเป็นผู้ชา
สอง เลิศ
เออ
ย เข้าใจบ้างไหม
อยากฟังสดๆเลยอะแบบ
เลิศว่ะ
หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิงโน
อยากให้เขาทำเพลงด้วยกันอีกอ่ะ
inner เมื่อกี้ดีม
ถึงใคร
มาก
าก
จะมองแต่
มากมากชอบช็อตนั้นเหมือนกัน
ดีมากดีมากทุกคน
ตัวเราเอง ไม่แค่ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง
เพราะว่านี่แหละคือความจริง
จะตุ๊ดจะเกจะชายจะหญิ
จะยิง
งจะตุ๊ดจะเกจะชายจะหญิงจะตุ๊ดจะเกจะชายจะหญิง
เออ
ยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา
ว้าว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs> เลิศแม่เลิศ
ที่สุด
เออ
อ่าดีมาก
ขอบคุณมากๆที่แบบ create โชว์ดีๆให้ดูแบบนี้คือมันมันดีเนาะรู้รู้สึกดีมากชอบมากครับ
อืมอืม ตอนดูครั้งแรกก็ชอบเหมือนกัน
นี่รู้สึกว่าดีดีจังเลยดีจังเลยแบบขอบคุณที่เขาแบบ
อืม
create โชว์โชว์นี้ขึ้นมาบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทุกคนมันควรเท่าเทียมกันเนาะ
เนาะ
คำบัญญัติมันเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่แบบมันมันกุศโลบายขึ้นมาแค่นั้นเองอ่ะอืมจริงมนุษย์ก็คือมนุษย์อ่ะอืมอ่ะติดตามได้นะครับกับเพลงไอสองของวง
อืม
Taitosmith บนช่องทางของ Genie Lab นะครับแล้วก็ติดตามรายการ
ครับ
The Voice All Star ด้วยนะเป็น collab กันไปเลยทีเดียว
โอ้ย กำลังมันๆเลยตอนนี้คือรอบ battle แล้ว
ใช่ โอเควันนี้เราลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ